ครับจากการดำเนินงานของกองทุนประกันชีวิตในส่วนของการตรวจสอบสิทธิ์เงินกรมธรรม์ล่วงพ้นอายุความเราได้ทำการสรุปจำนวนของผู้ที่ใช้ระบบตรวจสอบสิทธิ์เงินกรมธรรม์ล่วงพ้นอายุความออกมาแล้วนะครับซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับมีจำนวนผู้ตรวจสอบสิทธิ์เงินกรมธรรม์ล่วงพ้นอายุความประมาณ สองหมื่นเจ็ดร้อย กว่าครั้งนะครับและในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีผู้ตรวจสอบสิทธิ์ประมาณ สองแสนสามหมื่น กว่าครั้งนะครับซึ่งสรุปตั้งแต่มีโปรแกรมเงินกรมธรรม์ล่วงพ้นอายุความในปี หกสอง จนถึงปัจจุบันนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีจำนวนผู้ตรวจสอบสิทธิ์ทั้งสิ้น สองแสนห้าหมื่น กว่าครั้งครับผลจากการประชาสัมพันธ์นะครับจำนวนผู้ตรวจสอบสิทธิ์เงินกรมธรรม์ล่วงพ้นอายุความในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพิ่มจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสองเปอร์เซ็นต์ หรือประมาณ สิบเอ็ด เท่านะครับ ครับสรุปจำนวนการจ่ายเงินกรมธรรม์ล่วงพ้นอายุความนะครับในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เนี่ยกองทุนประกันชีวิตได้จ่ายเงินแก่ผู้เอาประกันที่มีเงินล่วงพ้นอายุความกับกองทุนอยู่เป็นจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งพันสามร้อย กว่ารายคิดเป็นเงิน สิบล้านแปดแสน กว่าบาทนะครับ และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นับตั้งแต่ที่กองทุนประกันชีวิตเปิดตัวโปรแกรมล่วงพ้นอายุความนะครับในปี หกสอง ปีเดียวกองทุนประกันชีวิตจ่ายผู้เอาประกันไปทั้งสิ้น หกร้อย กว่ารายเป็นเงิน สี่ล้านกว่าบาทนะครับและในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตั้งแต่เดือนมกราถึงตุลาคมนะครับกองทุนประกันชีวิตเนี่ยได้จ่ายผู้เอาประกันไปทั้งสิ้น เก้าร้อย กว่ารายเป็นเงินประมาณหกล้านสองแสนกว่าบาทและคาดว่าสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยกองทุนประกันชีวิตจะจ่ายเงินแก่ผู้เอาประกันไปทั้งสิ้น หนึ่งพันสองร้อย ราย สรุปการจ่ายเงินกรมธรรม์ล่วงพ้นอายุความของกองทุนประกันชีวิตนะครับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยกองทุนประกันชีวิตจ่ายเงินแก่ผู้เอาประกันไปทั้งสิ้น สามพันสองร้อย ราย เป็นเงินประมาณ ยี่สิบสอง ล้านบาทครับ
กองทุนประกันชีวิตสร้างความเชื่อมั่นให้ธุรกิจ คุ้มครองสิทธิผู้เอาประกัน